สวัสดีค่ะพี่น้อง ถึงที่พักเนาะจ้าเนาะที่พักที่สองของเฮาก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ตัวนี้เฮาก็สิอยู่3คืน4มื้อเนาะจ้าเนาะเที่ยวในตัวเมืองไปก่อนเนาะจ้าเนาะตื่นเช้ามาข่อยกับพี่น้องข่อย คืออยากกินข้าวไข่เจียวแฮงแฮงพี่น้องจ้าร่างกายต้องการข้าวเนี่ยหม้อหุงข้าวน้อยข่อยก็แบกมาเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากเฮามารถเนาะจ้าเนาะก็ขนมาเนาะจ้านี่ล่ะ รู้สึกว่ากระสับกระส่ายเนาะจ้าเนาะอยากกินของส้มๆแจ่วข่อยก็เฮ็ดมาตั้งแต่สโลวีเนียแล้วพี่น้องจ๋าข่อยต้องมีจอกมีแจ่วลูกชายข่อยตื่นแล้วว่าซั่นแม่ครับอยากกินต้มมาม่าครับว่าซั่น <laughs> บ่หวิดดอกพี่น้องเอ้ยข่อยบอกเลยเวลาสิไปเที่ยวไสถ้านอกจากประเทศไทยนี่ เป็นห่วงที่สุดก็คืออาหารการกินพี่น้องจ๋าลูกๆก็สิส่งคือข่อยนี่ล่ะกินหยังแล้วก็บ่แล้วบ่ทั่วดอกพี่น้องต้องมีมาม่าหรือว่ามีอาหารพี่น้องจ๋าถ้าเฮาวางแผนการไปเที่ยว แถบยุโรปเนาะพี่น้องต้องมีข้าวต้องมีมาม่าเนาะจ้าเนาะหลังจากที่กินข้าวอาหารเช้าเสร็จเฮาก็มาแบบ เดินพี่น้องจ๋าบรรยากาศข้างนอกก็คือร้อนอบอ้าวพี่น้องจ๋าคือเมืองไทยเลยนั่นล่ะพี่น้องการจราจรเนาะจ้าเนาะก็เป็นไปแบบว่า แล้วแต่มึงสิไปกูสิไปเนาะจ้าเนาะขี่ว่าซั่นจ้าด่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะจ้าเนาะ ผัวข่อยย่างข้ามไปอันแลกเงินเนาะจ้าเนาะเอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เรามาแต่ไสเจ้าเบิ่งพี่น้องจ้ารถก็สิมาทางนี้กูก็สิมาทางนี้ <laughs> ข่อยยืนลุ้นอยู่ว่าซั่นพี่น้องข่อยไปเห็นร้านอาหารอันร้านขายอันเค้กขนมปังพี่น้องจ้า เค้กก้อนละ1ยูโร80เซนต์พี่น้องจ้าแบบรสชาติแบบ อร่อยละมุนลิ้นมากๆพี่น้องจ้าขนมเอ้ยเค้กเนี่ยแบบเขาเฮ็ดได้แบบอร่อยมากๆพี่น้องจ๋าหลังจากที่เฮาซื้อข้าวซื้อของเสร็จเอาขึ้นไปเก็บเทิงอพาร์ตเมนต์เฮามีโปรแกรมว่าเฮาสิต้องไปขึ้นกระเช้าพี่น้องจ๋าเฮามาในตัวเมืองแล้วเนาะจ้าเนาะหลังจากนั้นก็ขึ้นกระเช้าไปเนาะจ้าเนาะ คนอันก็หลายพี่น้องจ้าลูกสาวก็แบบบ่ค่อย enjoy ดอกแนวนางบ่มักถ้าเป็นเรื่องแบบแต่งหนงแต่งหน้า cosmetic เข้าร้านเอ้ยหน้าบานประจานเชิงหมดตัวลูกข่อยพี่น้องจ๋าข้อยก็บอกว่าแต่ละอันกิจกรรมแต่ละอย่างเฮาก็ต้องเฮ็ดไปพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดหน้าที่เดียวเฮาสิเฮ็ดแนวมักเนาะจ้าเนาะนั่งไปก็หน้าบูดเอื้องตึ้งเอื้องตึ้งข้อยแล้วก็เว้าไปพ่อเขาก็สอนไปเนาะข้อยก็บอกไปพี่น้องจ๋าเพราะว่าเด็กน้อยอะ เขาสิยังบ่รู้พี่น้องจ๋าว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาก็ส่วนมากบ่ว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยพี่น้องจ๋าก็ต้องเลือกในสิ่งที่เจ้าของมักเฮ็ดเนาะจ้าเนาะแต่ในบริบทของครอบครัวพี่น้องจ๋าแต่ละคนบริบทมันบ่คือกันการไปเที่ยวจั่งซี้เฮาก็ต้องรู้เดะว่าเฮาต้องแชร์พี่น้องจ๋าเฮาบ่อยากไปแต่ว่าเฮาก็ต้องร่วมกิจกรรมในครอบครัวเนาะจ้าเนาะพ่อก็เพิ่นก็บอกว่าไปนั่งกระเช้าว่าซั่นชมวิวพี่น้องจ๋าเอ้ยชมวิวคักพี่น้องคือสภาพบรรยากาศ บ่ายโมงถึงบ่ายสองพี่น้องจ๋า มันสิร้อนขนาดไหนพี่น้องจ๋าช่องเปิดในกระเช้าเนี่ยก็ร่มวีวีเข้ามาหน่อยๆโอ้โหพี่น้อง ฮ้อนเนาะพอขึ้นไปเชิงเขาสูงๆจังซี่ก็พอมีลมเด้พี่น้องจ๋าก็เป็นประสบการณ์พี่น้องจ๋าก็จะประมาณเดียวกันกับสโลวีเนียก็มีพี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าเส้นทางระยะ จะไกลไกลกว่าแบบ3เท่าไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจ้าเนาะมาแล้วถึงประเทศแอลเบเนียแล้วเฮาก็ต้องมาต้องเที่ยวให้ครบนะจ้าเนาะ นี่ล่ะก็เป็นตาม ประเพณีวัฒนธรรมก็ว่าไปพี่น้องจ๋าไปประเทศใดเฮาก็ต้องไปจุดแลนด์มาร์คจุดที่แบบเฮาต้องไปเช็คอินให้ได้นะจ้าเนาะจ้าเนาะเอ้ยดังไปก็แซวลูกสาวไป ลูกสาวคนสวยของแม่หน้าบูดหน้าตึงอย่าเว้านำข่อยเถอะแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ให้แม่ถ่ายในลูกเอ้ยพี่น้องเอ้ยแฮ่งใหญ่แฮ่ง ใหญ่ขึ้นมานี่แฮ่งถ่ายรูปนำยากบ่คือตอนน้อยๆเฮาจับวางจั่งใดก็ได้พี่น้องจ๋าในความที่เป็นแม่เนาะ ลูกสาวข่อยก็งามปานนี้พี่น้องจ๋าบ่มีคนย้องดอกข่อยย้องของเองเนาะข่อยก็อยากเก็บหลอกเก็บรูปไว้เนาะจ้าเนาะขึ้นไปลูกข่อยก็บ่เวียดอันพิซซ่าอีกแล้วพี่น้องจ๋าส่วนข่อยกินอัน สเต็กไก่ ย่างไก่กับย่างเนื้อนั่นล่ะผัวข่อยกับข่อยก็ได้ข่อยก็หาวิดีโอข่อยลืมถ่ายพี่น้องจ๋าเนื่องจากข่อยหิวเนาะจ้าเนาะมาถึงอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือยิงปืนพี่น้องจ๋ายิงขวดพี่น้องเว้าง่ายๆบ้านเฮายิงขวดนั่นล่ะจ้าเอ้ยเพิ่นล่ะไป เป็นยากๆดอกแต่ละคนนี่เป็นแต่ประกอกใส่หัวคือหยังนี่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นยากๆอย่างหนึ่งเด้แต่ละคนไปพี่น้องจ๋าการไปเที่ยวบ่แม่นว่ามันสิมีแต่ความสุขพี่น้องจ๋าร่างกายของเฮาแบบถ้าทุกคนมันเมื่อยมาอารมณ์มันก็ต้องเสียเป็นเรื่องปกติพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาสิมีความสุข ตลอดทริปเนาะจ้าเนาะการเดินทางมันก็มีอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันก็ไปด้วยของมันล่ะพี่น้องจ๋าแต่ขนาดเฮาอยู่บ้านเฮาก็ยังเถียงกันนำผัวด่ากันนำลูกเนาะนับประสาหยังไปเที่ยวพี่น้องบ่เหลือข้อยบอกไว้เลยเนาะโดยเฉพาะข่อยนี่ถ้าขึ้นรถนำผัวน่ะอยากจะหยุมหัวบ่ตลอดเวลาตัว
มาร์คทำไมไม่ยิง straight ลูก
ผัวข่อยบอกว่าสิมาเว้าหยังดูแท้เจ้าบ่ได้เป็นคนขับยังอยู่ซื่อเนาะ
Adeno Bujasi
มันเฮาก็เป็นโรคจิตอีกชนิดหนึ่งเฮาก็ฮู้อยู่ว่าข้อเสียของเฮาเนี่ยยามขึ้นรถเฮาสิเป็นคนนิสัยเสียพี่น้องคอยควบคุมเขาเนาะจ้าเนาะก็ไปนำกันได้พี่น้องจ้ามีสุขมีทุกข์ร่วมทุกข์กันไปทั้งสุขทั้งทุกข์มันมีเหมือนกันละทุกครอบครัวพี่น้องจ้าหลังจากที่เพิ่นยิงปืนได้แล้วมันล้มไปประมาณอยู่ประมาณ
เออ
คนละอัน 6-7 ขวดพ่อใหญ่อันนี้แล้วก็ว่าได้ตุ๊กตาเพิ่นว่าพี่น้องจ้า ก็ไปต่อกิจกรรมต่อไปว่าซั่นเขาเรียกว่าไปอันเล่นกอล์ฟบ่ลูกตีกอล์ฟเล่นๆน่ะว่าซั่นได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องจ้า อันพ่อกับลูกมันก็อันมองซื้อตั๋วตีอันไม้กอล์ฟเล่นกอล์ฟนี่ก็หม้องอื่นเขาว่าไปย่างไปก่อนเลยลูกเขาว่าไปเลยว่าซั่นส่วนอีแม่ก็สิเซลฟี่ไปพี่น้องจ๋าด้วยความอีแม่เป็นแบบ สายธรรมชาติดอกมงดอกไม้เนาะจ้าเห็นบ่ได้พี่น้องจ๋าถ่ายหรือตัวมันงาม มันชื่นอกชื่นใจพี่น้องจ๋าดอกไม้นี่มันเฮ็ดแบบมันเยียวยาจิตใจได้ หลายเติบเนาะ สำหรับแอนเนาะ ก็เป็นคนที่มักดอกไม้พี่น้องจ๋า เฮามักธรรมชาติจั่งซี้ เฮาแนมไปแล้วมันมีความสุข แม่จ๋า จนได้ไปตั๋วอันมาแล้วยังถ่ายวิดีโอบ่แล้วติว่าซั่น <laughs> ย่างไวๆ ไวๆ เพิ่นว่า เออ ก็ให้แม่ถ่ายวิดีโอแหน่ลูก ก็ให้แม่ถ่ายแหน่ แม่อยากถ่าย ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็กวนนางไปพู้นเว้ย พี่น้องเอ๋ย อันบางคนก็สิว่าอันเด็กนงเด็กน้อยอยู่ คือแต่งนอกแต่งหน้า พี่น้องจ๋า เฮาห้ามเขาบ่ได้ดอกจ้ะ ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เขาอยากเฮ็ดจั่งใดมีความสุข บ่ได้ไปเดือดร้อนของผู้อื่นเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ไปเดือดร้อนบนหน้าผู้อื่น ก็สำหรับข้อย ข้อยก็บ่มีปัญหาพี่น้องจ๋า เพราะว่าข้อยถือหลักแบบว่า ถ้าลูกข้อยเฮ็ดจั่งใดมีความสุขก็เฮ็ดไปพี่น้องจ๋า เนื่องจากเขาอยู่ในกลุ่มวัฒนธรรมที่แบบมีความเป็นส่วนตัวสูง เขาอยากเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ด แต่บ่ได้ว่าสิไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น สำหรับตัวเฮาก็เป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เฮาก็สนับสนุน เฮาอยู่ในวัฒนธรรมแล้วก็ประเทศที่แบบเขาบ่ได้มาแบบยึดติดแบบว่าต้องแต่งโตแบบจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้องจ๋า เขาเป็นไปตามกลุ่มเพื่อนของเขา ตามวัยของเขาเนาะจ้าเนาะ ข้อยก็บ่ได้ว่ามันเป็นเรื่องเสียหาย ในการใส่กางกอกกางเกงจั่งซี้ เฮาก็อยู่ในคอนโทรลของเฮา ควบคุมของเฮา ก็คือกางเกงจะสั้นได้ แต่ว่าห้ามเห็นแก้มก้น พี่น้องนึกภาพออกบ่ ถ้าให้เห็นแก้มก้นมันสิดูน่าเกลียด ถ้าใส่ประมาณส่ำนี้ อีพ่ออีแม่ โอเค สำหรับข้อย ลูกข้อยก็ฟังข้อยพี่น้องจ๋า เขาแต่งได้พอประมาณส่ำนี้ บ่แม่นหวือหวาเกินไป เขาอยู่ในแบบกลุ่มเพื่อนของเขาเนาะ แต่ละเพื่อนแต่ละคนอิหยังซี้ พอข้อยมาเห็นโลกกว้างๆ พี่น้องจ๋า เฮาบ่รู้ดอกตอนที่เฮาบ่เห็นกลุ่มเด็กน้อยเนาะจ้าเนาะ พอเฮามาเห็นโลกภายนอก วัยรุ่นสมัยนี้ วัยนี้ แต่งโตแบบนี้ทุกคนพี่น้องจ๋า เกือบทุกคนก็ได้ อย่าว่าทุกคน เกือบ ส่วนมาก 99% เขาสิแต่งสไตล์แบบนี้พี่น้องจ๋า เนาะ จบการรายงานท่องเที่ยว ณ มื้อนี้และกะคลิปนี้พี่น้องจ๋า ลงไปเฮาก็สิไปหาย่างเล่นในตัวเมือง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า